จังหวัดแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในเคสนี้นะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อปี สองห้าสองสาม นะครับตม.จังหวัดปัตตานีนะครับได้ออกตรวจพื้นที่เสี่ยงนะครับและคนต่างด้าวสุ่มเสี่ยงตามนโยบายผู้บังคับบัญชานะครับพบชายต่างด้าวมีพิรุธนะครับแสดงบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยชื่อนายอัศมีลาเตะนะครับจึงประสานตรวจสอบข้อมูลกับเจ้าหน้าที่อำเภอแม่ลานนะครับจากการตรวจสอบพบว่าบัตรดังกล่าวเป็นบัตรของชาวไทยที่เสียชีวิตณประเทศมาเลเซียนะครับ จึงได้จับกุมชายดังกล่าวดำเนินคดีในข้อหาใช้หรือแสดงบัตรอันเกิดจากการยื่นคำขอมีบัตรด้วยการแสดงหลักฐานอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่รับอนุญาตและทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานเป็นเบื้องต้นนะครับต่อมาได้ขยายผลโดยร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่ลานนะครับตรวจสอบพบว่ายังมีกลุ่มผู้ลักลอบสวมบัตรอีกเก้ารายนะครับ ฝ่ายปกครองอำเภอแม่ลานและตม.ปัตตานีนะครับจึงจึงได้ทำการจำหน่ายบัตรเนื่องจากบัตรดังกล่าวเนี่ยเป็นของชาวไทยที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับและได้ไปแจ้งความร้องทุกข์จนนำไปสู่การออกหมายจับบุคคลตามภาพจำนวนเก้ารายนะครับ และต่อมาชุดสืบสวนตม.จังหวัดปัตตานีนะครับได้สืบสวนติดตามขยายผล จนสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่านะครับชายไม่ทราบชื่อที่สวมบัตรของนายอับดุลราชิดดาโอะซึ่งเป็นประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสคือนายจาฟาอิกบาล ชาวปากีสถานนะครับโดยการนำภาพถ่ายของบุคคลดังกล่าวนะครับไปตรวจสอบเปรียบเทียบกับระบบข้อมูลพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ และ ตรวจสอบข้อมูลในบัตรประชาชนที่มีการนำไปใช้ทำธุรกรรมต่างๆนะครับรวมถึงสื่อโซเชียลที่ภรรยาของผู้ต้องหาลงนะครับจึงสามารถทำให้พิสูจน์ทราบได้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นนายจาฟาอิกบาลนะ
เป็นของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหกนะครับโดยท่านพลตำรวจตรีทรงโปรดสิริสุขะนะครับท่านผู้บังคับการ แล้วก็ท่านรอง รองนิกนะครับในการทำคดีประเภท หลบหนีเข้าเมืองลักษณะของการที่เป็นกลุ่มแก๊งในการขนแรงงานนะครับมาในคดีนี้นะครับ ในคดีแรกก็ขออนุญาตเชิญกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับท่านพันตำรวจเอกราชโชติโชติกุลครับขออนุญาตเชิญท่านรองราชโชติในรายละเอียดครับ